สวัสดีค่ะทุกคน ฟ้าเป็นคนจีนแท้ๆค่ะ ทำงานเป็นผู้แปลภาษา แล้วตอนนี้ก็สนใจพวกโหราศาสตร์ บางทีก็รับงานดูดวงบ้างค่ะ พอดีมีแฟนคลับเขาติดตามเพจ Facebook ของฟ้ามานานแล้ว แล้วก็ถามว่าฟ้าทำยังไงจึงสามารถใช้ TikTok ได้อยู่ในประเทศจีน ซึ่งหลายๆคนก็จะรู้ว่า TikTok เป็นแอปพลิเคชันโซเชียลมีเดียของประเทศจีน แต่ว่ามันแบ่งเป็น 2 แบบค่ะ แบบหนึ่งก็คืออนุญาตให้ใช้ภายในประเทศจีนเท่านั้น อีกอย่างหนึ่งคือสามารถใช้อยู่ในต่างประเทศได้ แต่บางทีคนต่างชาติหรือว่าคนจีนอยู่ในประเทศจีน เขาก็อยากจะใช้ TikTok ของแบบต่างประเทศ แล้วทำยังไงจึงสามารถใช้ได้ วันนี้ฟ้าจะนำเคล็ดลับเป็นประสบการณ์ของฟ้ามาแบ่งปัน เพื่อให้คนต่างชาติที่อยู่ในประเทศจีนสามารถนำความรู้นี้ไปประยุกต์ใช้ค่ะ หลายๆคนก็รู้ว่าในประเทศจีน ถ้าตามปกติแล้วเราจะไม่สามารถใช้ Google ใช้แอปต่างๆของต่างประเทศได้ แล้วมันต้องพึ่งพาอาศัยโปรแกรมอันหนึ่งเรียกว่า VPN ฟ้าได้ใช้ VPN มาหลายปีแล้วค่ะ ตอนนี้จะแนะนำ VPN 3 อันให้กับคนทั่วๆไป หรือทุกคนจะสามารถนำไปใช้ได้ VPN ทั้งหมดเนี้ยก็เป็น VPN ที่ฟ้าจ่ายเงินซื้อมา อาจมีบางคนถามว่ามันก็มี VPN ฟรีทำไมไม่ใช้ ของฟรีนั้นนะคะมันไม่มั่นคง บางทีมันหลุดง่ายๆ ก็เลยทำให้มีผลกระทบต่องานของฟ้า บางทีกำลังอยากจะใช้อยู่มันหลุดไปก็จะทำให้ฟ้าไม่สามารถคุยกับลูกค้าได้ เพราะฉะนั้นฟ้าจึงจ่ายเงินไปซื้อ จ่ายครั้งละ คือฟ้าจะซื้อเหมาทั้งปีเลยค่ะ อันแรกฟ้าใช้มานานที่สุด แต่ว่าข้อเสียคือมันมีแค่ IP ของอเมริกา ตอนนี้อยากจะเปลี่ยนใช้อันที่สอง อันที่สองเนี้ยมันมีข้อเสียก็คือมันไม่สามารถใช้อยู่บนคอมพิวเตอร์ได้ แต่ว่ามันก็มีความมั่นคงอยู่ ตอนนี้ฟ้ากำลังลองใช้อยู่ อันที่สามคือเพื่อนแนะนำมา มันสามารถใช้อยู่ในทั้งคอมพิวเตอร์กับมือถือและ iPad ปีละประมาณ 1,000 บาท แล้วก็มันก็มี IP ของหลายๆประเทศได้ แล้วเราเล่น TikTok ของต่างประเทศ ของฟ้านะ ฟ้าได้รบกวนเพื่อนคนไทยช่วยสมัคร TikTok มา ทำไมถึงให้เพื่อนคนไทยสมัคร TikTok มา เพราะฟ้าลองดาวน์โหลด TikTok ที่ผ่านลิงก์ที่มี TikTok ที่เขาแก้ไขมาแล้ว แล้วก็สมัครผ่านแอปดาวน์โหลดมา แต่ว่ามีปัญหาเกิดขึ้นก็คือไม่สามารถแก้ไขโปรไฟล์ได้ สรุปว่ามันไม่สามารถเขียนข้อมูลอยู่ตรงนั้น ไม่สามารถบอกคนอื่นว่าเราทำอะไร แล้วชื่อมันก็ไม่สามารถเขียนได้ จึงต้องรบกวนเพื่อนคนไทยช่วยสมัครให้ แล้วสมัครให้แล้วฟ้าก็ล็อกอินผ่านแอปที่ดาวน์โหลดมา ถ้าสมมติว่าเราดาวน์โหลดผ่าน ถ้าผ่าน Play Store ของ Google นั้นนะคะ จะไม่สามารถเข้าไปได้ ไม่ว่าเราตั้งค่ามือถือหรือว่า VPN ยังไงมันก็ใช้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นจึงจำเป็นต้องใช้ลิงก์ดาวน์โหลดโปรแกรมที่คนอื่นแก้ไขมาแล้ว เดี๋ยวฟ้าจะบอกให้ไปดาวน์โหลดที่ไหนค่ะ อันนี้ก็คือภาพของ YouTube ที่ฟ้าค้นหามา เห็นเขาแนะนำแล้วฟ้าก็เลยเลื่อนหน้าจออยู่ในข้างล่างวิดีโอเห็นลิงก์อันนี้ค่ะ สามารถดาวน์โหลดได้ VPN จำเป็นต้องใช้ VPN ที่มี IP ของประเทศไทย 3 ก็คือเราจำเป็นต้องตั้งค่ามือถือ ตั้งค่าเปลี่ยนภาษาให้เป็นภาษาไทย หรือไม่ก็เปลี่ยนภาษาจีนตัวย่อเป็นตัวเต็ม แล้วสำหรับเวลา ฟ้าจะปิดเวลาที่กำหนดเวลาโดยอัตโนมัติไว้ แล้วตั้งค่าเวลาเป็นเวลากรุงเทพก็คือเวลาของประเทศไทย ทำทุกอย่างให้เรียบร้อยแล้ว มันก็จะสามารถเข้าแอป TikTok ได้แน่นอน แต่ก็กลัวว่าสักวันหนึ่งแอปที่ดาวน์โหลดมามันใช้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรค่ะ เราสามารถติดตาม YouTube ที่เราได้มา แล้วก็เข้าไปดูข้อความข้อมูลว่าเขาอัปได้อะไรบ้าง แล้วก็ดาวน์โหลดใหม่มันก็จะสามารถเข้าไปได้ แต่บางทีมันก็เกิดปัญหานะ ปัญหาก็คือฟ้าเข้าไปแล้วได้รับบัญชีที่เพื่อนคนไทยช่วยสมัครมาแล้ว มันเกิดปัญหาคือรหัสมันถูกต้องแต่เข้าไม่ได้ มันจะมีข้อความแจ้งออกมาว่าเราพยายามลองมาหลายครั้ง กรุณาลองในภายหลัง ฟ้าก็เลยแก้ไขรหัส เปลี่ยนรหัสใหม่แล้วเข้าได้ค่ะ ตอนนี้ TikTok กำลังฮิตอยู่ในต่างประเทศอยู่ หวังว่าทุกคนมี ความรู้นี้แล้วค่ะ ถ้าทำงานภายในประเทศจีน สามารถนำไปใช้ได้ค่ะ โอเคค่ะ วันนี้ก็แค่นี้ก่อนค่ะ ฝากติดตาม TikTok นะคะ แล้วก็ฝากติดตาม Facebook ด้วย อยู่ TikTok ก็มีช่องทางที่จะสามารถติดต่อฟ้าได้ ไม่ว่าจะเป็น IG Facebook ก็ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ